เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆพร้อมใช้ท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็น Nissan ซันนี่นะครับซันนี่ปี 99 ขายกันถูกๆครับ 29,500 บาทเท่านั้นเองรถยังสวยครับสีสันยังเงา เอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางกันได้สบายครับ 29,500 บาทครับดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับ มีเครื่องเสียงชุดใหญ่ด้วยนะครับคันนี้เครื่องเสียงเต็มลำครับแบบจัดเต็มแผงซาวแบบแน่นๆเลยทีเดียวนะครับ ราคาไม่แพง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้นะครับ นัดดูรถ นัดทดลองขับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ คันนี้อยู่สุพรรณบุรีนะครับ ซันนี่ปี 99 ราคาย่อมเยาครับ เครื่องเกียร์ดี พร้อมเครื่องเสียงชุดใหญ่ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ